ครับวันนี้มีน้องเขาถามมาว่าจะสร้างบ้าน จะสร้างที่ไหนดี จะสร้างที่บ้านเกิดหรือจะสร้างที่เดิมหรือว่าจะรื้อแล้วทำใหม่เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่พอสมควร หลายๆคนอยากจะรื้อบ้าน ซ่อมบ้านต่อเติมเปลี่ยนแปลง หลักการของการสร้างบ้านเนี่ยเรามีหลักอยู่ว่าหนึ่งต้องไปดูว่าบ้านเลขที่เนี่ยเหมาะสำหรับที่เราจะต้องไปซ่อมต่อเติมไหมนี่คือสำคัญมาก 2ต้องรู้ว่าโมเดลของเราเนี่ยเหมาะสำหรับการไปอยู่บ้านหลังเก่าหรือไปอยู่บ้านหลังใหม่ บางคนซื้อบ้านมือสองแล้วดี บางคนซื้อบ้านมือสองแล้วปัญหาเยอะบางคนซื้อบ้านมือหนึ่งไม่ดี มันก็จะมีหลักของมัน ซึ่งหลักการเหล่านี้หลายคนก็สับสนว่าจะเลือกอย่างไร วันนี้สถาบัน Pojacademy เราถือว่าการมีบ้านเหมือนการเปลี่ยนชีวิตคุณเลวดีชั่วรวยจนอยู่ที่บ้าน ดังนั้นสนใจปรึกษาได้ที่สถาบัน Pojacademy